สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สามนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเกมการศึกษากันนะคะ คือโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงานะคะ กับสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนะคะ อ่ะเด็กๆลองดูนะคะ อันนี้คือตัวอะไรคะ กอไก่ใช่ไหมคะ อันนี้ ขอไข่ อันนี้ คอควายนะคะ เห็นไหมคะจะมีกอไก่สี ขาวฝั่งนี้จะเป็นสีขาวหมดเลย ฝั่งนี้จะเป็นสีดำนะคะ เรียกว่ารูปเงานะคะ ให้มันเป็นสีดำเนาะ ให้เด็กๆจับคู่ อันนี้กอไก่หากอไก่สีดำสิคะ ตรงไหนเอ่ย นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้สีเทียนนะคะ ลากเส้นไปหากันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้ขอไข่หาขอไข่สีดำค่ะเด็กๆ อันไหนขอไข่สีดำคะ ลากเส้นไปหากัน อันนี้คอควายไหนคอควายสีดำคะ ลากไป พอเจอแล้วลากไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ อ่าเด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วส่งใบงานให้คุณ kru nan ดูนะคะ บ๊ายบาย